รยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศเว้ย บรรยากาศ เย่ เย่ bye bye กระโดดหน่อยสิ
เป็นงานเป็นการเนี่ย
ไปแอบใครเขาน่ะ
ก็แอบของม้าก็เหมือนของเพื่อนนั่นแหละ
เอา ติดแล้วเนี่ย
เลยโอเค
นี่กระติดนี่กระติด เย้เห็นยังเห็นทุกคนยัง เย้
สองนิ้ว บีบมะนาวเย้ ลิซ่าลิซ่า
ไอ้เหี้ยโต๊ะมันขวางตรงนี้เลยนะ มองไม่เห็นเลยสรุปกลัวถ่ายแบบตก อ้าวเย้ อ้าว เย้ อ้าวเย้ อ้าวเย้อ้าวเย้